หรือในนาม astv ส่งมาเนี่ยนะครับ ส่งไปที่สภานั่นก็เยอะครับตู้นกกระจอกของผมนี่เต็มเร็วจังเลย แทบจะทุกวันต้องไขออกทุกวันมารวบรวมตอนนี้นะครับส่งมาได้ประมาณเกือบ2 ลังแล้ว เกือบ2 ลัง ผมก็ใส่ตะกร้าแยกประเภทนะครับจับมาถึงก็มาใส่ตะกร้าแยกประเภทวันนี้เป็นประเภท แบบ สิทธิเสรีภาพนี่เป็นประเภทแบบอำนาจนิติบัญญัตินี่เป็นประเภทแบบสวมีไม่มี นะสสเลือกไม่เลือก จำนวนเท่าไหร่มีปาร์ตี้ลิสต์หรือไม่นะแบบประเภท การควบคุมการบริหารราชการแผ่นดินแบบองค์กรอิสระต่างๆก็ว่ากันไปครับ เมื่อพูดถึง ร่างรัฐธรรมนูญแล้วก็อยากจะมาพูดเรื่องที่ เป็นกังวล ไม่ใช่นิดหน่อยละครับพอสมควรทีเดียว เรื่องที่ผมกังวลในขณะนี้ในฐานะเองตัวเองก็เป็นสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญอยู่ด้วยท่านผู้ชมครับ